สวัสดีค่ะ สภานักเรียนโรงเรียนบางระจันวิทยา จังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอ ที เอส ซี เทศกาลดีๆ ที่บ้านฉัน คืองานมหัศจรรย์เตาเผาแม่น้ำน้อย โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อย ที่เที่ยวโบราณสถานสิงห์บุรี ตั้งอยู่บริเวณวัดพระปาง ในอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดี เพราะมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุ และแหล่งเตาเผาโบราณต่างๆ ในบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งจากการพบหลักฐานนี้เองทำให้คาดว่าในอดีตบริเวณนี้ น่าจะเคยเป็นแหล่งชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่ และทำเครื่องปั้นดินเผาเป็นจำนวนมากนั่นเอง ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังพบร่องรอยของเตาเผาโบราณ ที่กระจายตัวตามแนวแม่น้ำน้อย ไปตลอดระยะทาง สอง กิโลเมตร ที่มีมากกว่า สองร้อย เตาอีกด้วย ซึ่งที่พบมากก็จะเป็นพวกไหโดยมีเอกลักษณ์ เป็นลักษณะไหสี่หู นอกจากนั้นยังพบอ่าง ครก ช่อ กาน้ำ ท่อน้ำดินเผา และประติมากรรมลอยตัวรูปสัตว์ต่างๆ งานมหัศจรรย์เตาเผาแม่น้ำน้อย เป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีไทยลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ได้เน้นการท่องเที่ยวที่บ่งบอกตัวตน เอกลักษณ์ของพื้นที่ได้ชัดเจน แสดงให้เห็นถึงการนำเสนอประเพณีและวัฒนธรรม พร้อมทั้งสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เตาเผาแม่น้ำน้อย แหล่งโบราณคดี แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นมรดกวัฒนธรรมที่สำคัญ แต่เป็นร่องรอยความเจริญทางภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษไทยที่สร้างเตาเผาขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลาง การผลิตเครื่องปั้นดินเผาในสมัยอยุธยา เพื่อใช้ประโยชน์ในการสร้างความเจริญให้กับบ้านเมือง รวมทั้งสร้างความเจริญในการค้าขายสินค้าไปยังต่างแดน ตั้งแต่อดีตกาลจึงเป็นสถานที่สำคัญของชาวสิงห์บุรีที่ควรภาคภูมิใจ อนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ สภานักเรียนโรงเรียนบางระจันวิทยา ร่วมสืบสานและผลักดัน วัฒนธรรมในท้องถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรี เชิญชวนทุกท่านร่วมชมโบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อย ได้ทุกวันในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอเชิญชวนเพื่อนๆสภานักเรียนทุกโรงเรียนทั่วประเทศมาร่วมส่งต่อวัฒนธรรมดีๆที่บ้านฉันไปกับพวกเราด้วยกัน